ทุกคนดูดูแพนด้านางกลัวเสียงประทัดทุกคนวันนี้ นอนหลบในตู้ทั้งวันเลยโอ้ลูกแพนด้าเพิ่งออกมา กลัวมากเลยเหรอลูก มากว่าจะกลัวอะไรนักหนาลูก ไม่กลัวหรอกแม่ก็อยู่เนาะ พี่มายังไม่ออกเลยทุกคนพี่มายังหลบอยู่ในตู้อยู่เลยไอ้ในซอกใต้เตียงอยู่เลยแพนด้าออกมาก่อน แพนด้าแม่ต้อง แม่บอกแม่เข้ามาแม่ก็ยุ่งทั้งวันเลยวันเนี้ย ดีวันนี้วันนี้ไหว้ตรุษจีนไหว้เขาจุดประทัดกัน แพนด้าก็กลัว แพนด้ากลัวมากเลยแพนด้าขี้ขลาดมากเลยนะแพนด้ากลัวมากเลยเหรอลูก เหรอ กลัวมากเลยเหรอครับ อืม อืมไม่กลัวแล้วลูกไม่กลัวเนาะไม่กลัวนะลูกเนาะ คนทุกคนสงสารแพนด้าไหมแพนด้ากลัวเสียงประทัดมากเลย อ่ากลัวมากเลยเหรอลูก อืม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 แม่ไม่แม่อยู่แม่อยู่แพนด้าไม่กลัวเนาะ เนาะเนาะ ไม่กลัวนะลูกเนาะ นางกลัวทุกคนเนี่ยทั้งวันเลยข้าวคือ เพิ่งจะออกมาเนี่ยเช้าเช้าแม่อุ้มไปไหว้เจ้าอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วแพนด้าก็ออกมาแล้วก็หายไป ลาล่า ละ <coughs> แพนด้ากลัวเหรอลูก โอ้ไม่กลัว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 อืมไม่กลัวไม่กลัวนะครับนะ อืมน้องอลิสยังไม่เห็นกลัวเลยน้องอลิสซนซนทุกคนดูน้องอลิสของพี่แพนด้าสิ อ่ะพี่ด้าน้องอลิสซนไหมลูก ซนมากไหม เอ้ยแม่แม่กินมะขามแล้วดูแม่มือเลอะนะมาโดนตาพี่ด้าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่เช็ดให้นะนะลูกนะ นะ เอ้ย เอาพี่ด้าน้องอลิสซนไหมลูก ด้า น้องอลิสซนไหม ซนมากแล้วพี่ด้าซนไหมลูก ฮะพี่ด้าซนไหม ไม่ซนโอ้ แล้วใครซนใครซนลูกใครซน หืม ใครซนอลิสเหรอ แล้วซันต้าไปไหนซันต้า เอ๊ะซันต้าไปไหน ต้าวิ่งจูดออกข้างนอกทุกคนใช่ไหมลูก นะพี่ด้าไม่สนเนาะ นะลูกเนาะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามแพนด้ากับน้องๆนะ แพนด้าฝาก ติดตามช่อง TikTok แพนด้าด้วยนะคะพิมพ์คำว่าแพนด้าแมวขี้บ่นแม่ก็จะลงคลิปแพนด้าทุกวัน อาจจะเป็นคลิปสั้นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แพนด้ากับแม่แล้วน้องๆหน่อยนะครับใช่ไหมแพนด้า เนี่ย แพนด้าแพนด้าใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ น่ะไม่คุยแล้วเนี่ย นางกลัวทุกคนยังกลัวอยู่เนี่ยเนี่ย ไปก่อนนะคะสวัสดีครับ